โอเค สวัสดีครับ พบกับผมณัฐวัฒน์ BOM กับเกม ArkMobile อีกเช่นเคย ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับการจับกีก้า วันนี้ผมจะมาจับกีก้าเพศผู้นะ เพราะว่าผมอยากจะเอากีก้ามาผสมพันธุ์กัน อยู่บ้านผมมันก็มีกีก้าเพศเมียแล้วไง วันนี้ก็จะมาจับกีก้าเพศผู้ เลเวลประมาณ 55เหลือจับมันไปผสมพันธุ์กัน เพื่อที่เราจะได้ลูกกีก้าออกมา ลูกกีก้าสุดโหด เราจะสร้างเป็นครอบครัวกีก้า เราเคยจับแบบ ใช้กรงขังไม่ใช่ดิใช้กำแพงขังไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจับแบบอีกวิธีหนึ่ง โดยการผมจะล่อมันไป ที่ภูเขาข้างล่างนั้น ภูเขาน้ำแข็งข้างล่าง โอเค เรามาเริ่มกันเลย วันนี้พี่กีกามาตามมา มาพี่มาตามมา อยู่ไหนแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อ๋อพี่เขินผมทำไมพี่มาคุยกันก่อนสิ ผมทักทายพี่แล้วนะมา มาเร็ว ยังไม่สนผมอีก อ๋อแกมองเหยื่อแกข้างบนเลย พี่หาเหยื่อพี่เลยครับ เอาเลยพี่มาผมรอแล้วเนี่ย ตามไหม เอาพี่แกกัดคนอื่นอยู่หาเรื่องคนอื่นอยู่ นะมาพี่มา อ้าวอยู่ไหนละอ๋ออยู่นั่น โอเคปล่อยให้พี่แกกัดคนอื่นไว้ก่อนนะ คือกีก้ามันจะไม่ไล่แล้วนะเวลามันเจอตัวอื่นอ่ะมันก็จะกัดตัวอื่นไว้ก่อนนั่นแหละ เราก็รอมันไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอให้มันกัดตัวอื่นเสร็จก่อน เราค่อยไปล่อพี่กีก้าต่อโอเคหมดแล้วนะ มาพี่มา ตามไหมยัง อ๋อพี่แกเจอพี่แกกัดคนอื่นอยู่โอเค นิ่งนิ่ง แข็งแข็งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่อย่าอย่าอย่าพี่อย่ามาล่อผมแม่ พี่คิดจะหลอกให้ผมตายใจเหรอ จากวิธีนี้ไม่ต้องรีบนะครับก็ให้มันกัดกัดคนอื่นไปก่อนเลย เพราะมันไม่สนใจเราหรอกถ้ามันเจอตัวอื่น รอให้พี่แกกัดเสร็จก่อน รอให้พี่แกหาเรื่องคนอื่นเสร็จก่อน เราต้องใจเย็นไว้ เฮ้ยไอ้นี่ตามเลย ไม่รอไปให้พี่กีก้ากัดดีกว่า มามามา อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดกัดไปดอกหนึ่ง พี่มาแล้วพี่ยืนนิ่งทำไมพี่ เดี๋ยววิ่งต่ำๆดีกว่านะให้มันเห็นเรา โอเคมันจะได้ตามเราถูก <coughs> โอเคตามอยู่ตามอยู่ มามามาเลยพี่มาเลย มามามา โอเค ลงมาแล้ว เดี๋ยวผมต้องรอให้พี่กีก้าลงมาในบ่อนี้นะเนี่ย เห็นตรงโล่งๆนี่เนี่ย ผมต้องรอให้มันมาลงตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อน คาโน่โดนพี่กีก้าเล่นแล้ว โอเคลงแล้วน่าจะลงแล้ว เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ลงแน่ไหม ควรจะบินเช็คดีๆก่อนนะ ว่าพี่แกออกได้ไหม เดี๋ยวบินโดนๆรอบกัน โอเคน่าจะติดแล้วแหละ โอเค ติดแล้วใช่ไหม โอเคน่าจะออกไม่ได้แล้ว จากนั้นก็เหมือนเดิมครับยิงฟรี โป๊ะเข้าให้ โบ๊ะให้สวัสดีพี่ มาหันมาทักทายกันหน่อยมา โบ๊ะเข้าให้ ไปยิงไปเรื่อยๆนานแน่นอนเวล55นี่ ก็ผมใช้เป็นลูกดอกแมงกะพรุนเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันจะทำให้ค่าสลบพี่กีก้าแกลดช้าลง ยิ้มให้กันด้วยสบตากันด้วยโอ้เกาหลีจริงๆ เกาหลีจริงๆเลยพี่ พี่ไม่ต้องเขินพี่หันมาพี่ไม่ต้องเขินผม ยิงไปยิงไป เต็มปากอาปากหน่อยพี่ผมจะยิงเข้าปากพี่เป็นไงล่ะอร่อยไหม อร่อยไหมพี่ อะไรพี่พี่หนีไม่ได้หรอกพี่ พี่ติดอยู่ในกับดักผมแล้ว มาไม่ได้มาไม่ได้ ยิงไปยิงไปเรื่อยๆ เฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองการยิงดีกว่า เพื่อความเท่ ปึ๊บเต็มหัว เต็มตัว อย่าหนีไม่ได้หรอกพี่ โอ้ล่วงอย่างเนี้ย ใจเยอะจริงๆเลย ไม่ต่ำกว่า40นัดแน่นอนดูจากทรงแล้ว ยิงตัวก็ได้ปะไม่ต้องเล็งหัวพี่แกแม่นหัวมาให้ยิง โอเคสลบแล้วเย่ ก็ไปจับกันเลย ไปหยอดยากันเลย เอ้ยไอ้คาโน่จะมาเล่นพี่กีก้าเหรอครับอย่า เอามาวัดกันหน่อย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  อืด อืดอืดอืด อืด อืดเรียบร้อย โอ้คาโน่ดอกเนื้อน่องด้วยเฮ้ยดีอยู่ <coughs> โอเคเดี๋ยวรีบไปหยอดยาก่อนนะเดี๋ยวพี่แกตื่น หยอดนาคอติกก่อนเลยอันดับแรก หยอดไปหยอดไปหยอดไปให้หมด โอเคแล้วก็คูณ10โอเค เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งก่อน คุยน้ำมันหนาว S เดี๋ยวผมใส่เป็น kibble อันนี้ให้กินนะ kibble ควายเซล เดี๋ยวรอค่าอาหารพี่แกลดเหลือสัก 3,900 ก่อนนะ ประมาณ 3,900 ค่อยหยอดทีเดียวเลย แล้วค่าออกซิเจนมันไม่ลดด้วยนี่หว่า ดีดี ตรงนี้มันน้ำตื้นแล้วแหละมั้งค่าออกซิเจนเลยไม่ลด อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะ ที่จริงไอ้ kibble นกยักษ์นี่มันเอาไว้ใช้จับพี่กีก้ากับ มูซาซอนะ คือผมไม่จำผิดไงคิดว่ามันใช้จับไอ้นกกิฟฟิน ที่จริงไม่ใช่นะที่จริงไม่ใช่ผมลืม sorry ที่จริงนี่แหละ kibble นกยักษ์ มันชอบกินอยู่ประมาณ2ตัวนี่แหละก็คือพี่กีก้ากับพี่มูซาซอ พี่มูซาซอก็ไอตัวปลาอยู่ในมหาสมุทรนั่นแหละ นั่นแหละ โอเครอไปก่อนตอนนี้ เฮ้ยกดผิด ดูสิเหลือเท่าไหร่แล้ว ว่าเหลือ 3,000 ผมข้ามมาอันเดียวด้วยเนี่ย มันจะพอไหมเนี่ยคลิปเปิลเนี่ย ทีเดียวมันจะติดไหมเนี่ย ดูสิในสัตว์เรามีเนื้อน่องไหมมีแหละตีคาโน่เมื่อกี้ มีเนื้อน่องอยู่ชิ้นเดียว มันจะพอไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปลองไปฟาร์มเนื้อน่องเพิ่มดีกว่า ผมกลัวว่ากิฟฟินเอ้ยไม่ใช่ดิ kibble อันเดียวมันจะ จับพี่อีก้าไม่อยู่นะ อาจจะต้องใช้เนื้อเพิ่ม เดี๋ยวไปฟาร์มเนื้อเผื่อไว้เลยดีกว่า กลัวว่าทีเดียวมันยังไม่ติดไง เดี๋ยวต้องมาฟาร์มเนื้อน่องเพิ่มนะ ไอ้นกนี้น่าจะ drop เนื้อน่องอยู่แล้ว โอ้มา2ตัวเลยหมาหมูนี่หว่า มา ผมยืนตีดีกว่านะยืนตีมันง่ายกว่า ยืนตีมันตีง่ายกว่า มา drop ไหม โอเค drop อยู่ พี่เสืออย่ามาเจียม พี่เสืออย่ามาเจียมใช่ไหม มา โอเค ไหนดูสิ ค่าหิวลดไปเท่าไหร่แล้ว โอเค 3,900 แล้วหยอดเลยดีกว่า โอเค ทีเดียวติดเลย แหมนึกว่าต้องใช้หลายที จับได้แล้วนะครับสำหรับกีก้าเพศผู้ แล้วก็ เราก็ไม่สามารถเอามันขึ้นได้นะเนี่ย เพราะว่าก่อนจับมันติดยังไงหลังจับมันก็ติดอยู่อย่างนั้น เนี่ยมันก็ขึ้นไม่ได้ เนี่ยมันก็ติดอยู่อย่างนั้น วิธีแก้ของผมก็คือ ผมจะวางเป็น foundation ไว้นะ วางเป็น foundation ทำเป็นทางขึ้นให้มันเดินขึ้นได้ โอเคเดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนนะ เดี๋ยวต้องให้พี่แกหยุดก่อน เราจะได้สะดวกต่อการสร้างต้องให้พี่แกอยู่นิ่งๆก่อน เอาเหลี่ยมไหนดี น่าจะได้อยู่มั้งตรงนี้ โอเค ทดสอบหน่อยสิ เหลี่ยมนี้มันได้หรือไม่ Follow follow มาพี่มา ได้ไหมได้ไหม ได้ปะ เหลี่ยมนี้ยังไม่ได้นะเดี๋ยวเราลองก่อน โอเค ได้แล้ว โอเคก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวบินออกมาทางนี้ดีกว่า เอาพี่ไม่ตามผมเหรอพี่ มาเลยพี่มา แหมทีนี้ติดง่ายจังทีนี้นี่ แหมพอมาเป็นสัตว์เลี้ยงเรารู้สึกว่าความฉลาดจะลดลงนะ ไม่ใช่แค่ความฉลาดลดลงค่าพลังก็ลดลงด้วย เอามาเลยพี่มา พี่จะติดบั๊กอะไรอีกเอกนี่พี่ตรงนี้ไม่มีบั๊กนะ โอเค คือผมจะไม่พยายามพาเดินมาทางนี้นะเนี่ย มันมีแบบเศษน้ำเศษก้อนน้ำแข็งเยอะ กลัวมันจะติดบั๊กไง เลยต้องพาเดินเลาะน้ำมา เพื่อไม่ให้มันติดบั๊ก มาอีก พี่ก็เคลียร์หน่อย โอเค โอเคก็จับได้แล้วนะครับสำหรับกีก้าเพศผู้ ก็ถ้าใครอยากจะลองใช้วิธีนี้จับก็ไปลองกันได้นะครับ ก็ ถ้าขี้เกียจ ทำกำแพงมาขังมัน แล้วเจอมันบริเวณไหนเนี่ยภูเขาหิมะนี้ ก็ลองมาใช้วิธีผมได้นะครับเนี่ยโดยการล่อมันลงมาในนี้ ผมไม่รู้นะมันเป็นบั๊กเกมหรือว่าเขาจงใจทำให้มันเป็นอย่างนี้ แต่ผมก็ขอใช้ให้มันเป็นประโยชน์หน่อยแล้วกันวิธีนี้ โอเค โอเคเดี๋ยวพากลับบ้านเลยดีกว่า ทางยาวไกลนิดนึงใส่เสื้ออีกแล้ว ลูกอีก้าเคลียร์ให้พ่อหน่อยลูก ลูก เคลียร์เร็ว นั่นแหละ โอเคพากลับบ้านดีกว่า ไปกลับบ้านเรา ไกลแน่นอน อ้อมโลกเลย มาลูกมาอย่าติดบั๊กสิ กลับบ้านเรากัน โอ้โหไกลไกลแน่นอน โอเคเดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะโอเค เดี๋ยวนะก่อนจบขอเอาไปทำปกคลิปหน่อย มาพี่มาโอเค โอเคสำหรับ part นี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ โอเค พาลูกกลับบ้านก่อน ไปลูกกลับบ้านกัน